วันนี้พาน้องตุ๊กตา มีน้องจระเข้ น้องไดโนเสาร์มาซักทำความสะอาดค่ะ ผ้าห่มด้วยผ้าห่มผืนใหญ่ๆ
จะมา ภาพมันมีตักมาแล้วแบบว่าถามไม่มีอยู่นะบอกนะว่าไม่มีนะบอกมันก่อนนะ
ซักให้สะอาด ซักแล้วเราก็เดี๋ยวอบแห้ง อบความร้อนฆ่าเชื้อค่ะ
เออเดี๋ยวป้าพรุ่งนี้ก่อนลูกค้าลงเต็มร้านเลยคุยโทรศัพท์ไม่ได้แล้ว
มีผ้าห่มมีตุ๊กตา
เดี๋ยวเขาจองของน้องนี่จองไว้ตู้หนึ่งเดี๋ยวจะว่างสามตู้เดี๋ยวรอเข้าให้ อันนี้เอาสามตู้เลยใช่ไหมจองสามตู้ใช่ไหม
เดี๋ยวต่อ ต่อ
ข้าวของตู้หนึ่ง เสื้อผ้าตู้หนึ่งและอันนี้ตู้หนึ่งโอเคจองสามตู้ ผ้าอบอันนี้ผ้ากับผ้าใช่ไหมอบตู้ใหญ่พอแต่อันเนี้ยถ้า อันนี้แยก50 บาท เอาไป50 บาท
ถ้ามันไม่พอก็
เดี๋ยว
ถ้ามันไม่แห้งพี่ก็เพิ่มให้อีกนะ
ได้
เพราะหนูไม่ได้เป็นคนเฝ้าไง
โอ้ โอ้ โอ้เดี๋ยวพี่ดวนจะได้สแกนให้
ถ้ามันไม่ถ้าผ้าห่มมันไม่แห้งพี่ก็เพิ่ม